Kyoto.
สวัสดีครับผมมาแล้วตอนนี้นะครับผมเราอยู่กับน้องปอนนะครับน้องปอนสวัสดีครับ
แบบแบบ
มาแบบบ้านนะฮะ
แบบแบบ
น้องปอนเอ่อช่วงนี้เป็นไงบ้างครับที่ไม่ได้มาทำคลิป
แบบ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 
ไม่น่าเชื่อ
อืมอืมอืมกูพูดที่อะไรเนี่ย
<laughs> โอเคครับผมก็ กินดีกว่าเสร็จแล้วหอมน่ากินมาก หอมนะ <coughs> หอมหอมไอ้สัส
อ๋อ
กินไงครับ
ทาสิสัตว์
ทาเนยนะครับ
เนย
ขนมปังทาเนย
ขนมปังกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ อะไร กล้วยอบเนยโรยเกลือ
ขนาดขนมปังยังทาเนย
เธอก็ไม่รู้อย่างไงดี เธอก็ไม่รู้อย่างไงดี คุยอะไรครับเนี่ย
โอ๊ย
เมื่อกี้ไงหก
กินดีกว่า เหนียวว่ะ ผมไม่ร้อนเลย
มึงแช่ตั้งนานไอ้สัตว์ วันนี้มันนั่งกินให้ดู
ถ้าคลิปนี้ลงประมาณตอนดึกๆอาจจะ
มันมีเหี้ยอะไรเลย
อาจจะทำร้ายคนดูนะครับ
ครับผม
ทำร้ายร่างกายอ่ะ
กินขนมปัง ทำลายร่างกายทำลายร่างกาย
ต่อยกูไหม
อ๋อ
ไม่ไอ้เนี่ยมุกมุกอะไร
นักเลงนะวะไอ้สัตว์ นักเลงนะเราอะ
กินบ่อยไหมขนมปังปิ้ง
สองครั้ง
สองครั้ง
อืม
ครั้งแรก
ครั้งแรกไม่เป็นไร
ครั้งสอง
อิ่ม ไม่มีเหี้ยหรอกมีแค่นี้แหละ ใส่ไอ้ชงมาไม่รู้เหี้ยอะไร
เพื่อนกันนะครับ
มันดี
กำลัง
ไม่ใช่
ต้องการหาเวลาว่างเจอกันบ่อยหน่อย เจอกันไม่บ่อยเป็นเหมือนผมกับไอ้เหี้ย คนดูเขาได้อะไรจากคลิปนี้วะ
ให้ดูกูกินขนมปัง
นะ
ได้ดูกูกินขนมปัง แซ่บ
มึงกินได้ทุเรศมากไอ้ปอ จริง กูว่าคนดูชอบแน่หน้าขาวเนี่ยนะ ชอบใช่ไหมครับ
ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นี่ <laughs> ยังอยู่เป็นนะ
เพื่อช่องที่เติบโต ภาษาอังกฤษเป็นหรือเปล่า
อ่ะ <laughs> เข้าสู่ช่วงมุก ยังภาษาอีสานอยู่ว่าได้ป่ะ
ได้ครับผม
เนี่ย
ฮะเสื้อ
เฮ้ยกูเป็นคนถาม
<laughs>
อยากภาษาอีสานนี่พูดได้ไหมเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ได้ครับผม เป็นคนที่ใต้
คนที่ใต้
ใต้เหนือลงมาไงภาคอีสาน
ใต้เหนือลงมาเป็นภาคอีสาน
เออ เชียงราย
เชียงรายพ่อ อ๋อเป็นคนอีสานหรือเปล่า
คนอีสานครับผม
คนนี้แหมพูดแหมคนอีสานครับผมเป็นคนอีสานเปล่า
คน ครับผม
พูดอีสานได้
ได้ครับ
ว่าวได้
ได้ครับ
ได้
ได้
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บเนี่ย
<laughs>
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บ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 
ถามปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ <laughs> คุยอะไรครับเนี่ย
อย่างเดิน
ยัง
ไอ้
นี่
วิ่ง
แลน คุยอะไรครับเนี่ย
เดิน
ยัง
วิ่ง
แลน
เดินเดิน
เลนอะแลนยังยัง
วิ่งวิ่ง
แลนแลนอ่า
เดิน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 
ไปไปแต่กับไปไป
มึงไม่อย่างงางอย่างงางงางวะ
อ๋อ
วิ่ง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 
แลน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 อ่า
เออ เดินวิ่ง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 เดิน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 วิ่ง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 เดินเดินเดินวิ่ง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 เดินเมื่อเมื่อไหร่จะห้ามเลย
<laughs> รอฟังอยู่ครับผม
เดี๋ยวผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กับพวกเรา THEYOUNG Channel นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนฝากช่องเพลงด้วยช่องนะ ค่ายเพลง ยัง
ลืมรหัสเดี๋ยวนะ
ฝาก THEYOUNG Channel ด้วยครับยังมีเพลงลงอยู่เรื่อยๆผมโดน
ช่องส่วนตัวของคนด้วย
นะครับผม ครับผมโดนนะฮะ
วางครับ
เดี๋ยวครับผมไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใส่
ไปโอ๊ย
ตอนนี้กูนั้นยกให้เธอเป็น life for me มองเธอตรงนี้ you know what I mean กูแค่อยากให้เธอมาอยู่ข้างๆกันตรงนี้
Purchase your track.